ไปรถเมล์ก่อน เดี๋ยวจะไม่ทันลง มาพอดีเลย ขอบคุณมากครับลุง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจของ โอ้ มาถึงโรงเรียนสักที นั่งรอ 8 บวก 8 ได้เท่าไหร่นะ อ๋อ 16 อ๋อ ได้แบบนี้นี่เอง 16 โอ้ย พักเที่ยงสักที นั่งพักดีกว่า โอ้ย วาดรูปดีกว่านะ
ไปแกล้งไอ้เด็กอนุบาลนั่นดีกว่าวะ น่าหมั่นไส้ดี
แกล้งผมทำไม
ฮ่าฮ่าฮ่า สะใจว่ะ ฮะ สมน้ำหน้าเจ้าเด็กเอ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่า
ฉันจะกำจัดมันยังไงดีนะ อ๋อ นึกออกแล้ว ฉันต้องเข้าไปในชมรมซาตาน
นาย ไอ้นักเลงคนนั้นนี่
แกอายุน้อยกว่าฉันไม่ใช่เหรอ นี่รถมันนี่ ขโมยดีกว่า เฮ้ย มันลอยได้ไงวะ นี่ฉันไม่ได้ตาฝาดเหรอเนี่ย ฉันต่อสู้กับแก
ก็มาดิ ใครกลัวกันวะ